สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mormui Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปทายดวงความรักของชาวราศีเมษเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งจะสามารถนะคะฟังได้ทั้งราศีและลัคนานั่นเองนะคะ เป็นเดือนแรกนะคะของปีก็ขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ เจอความรักที่ดี เจอคนดีๆ หรือถ้าใครมีอยู่แล้วก็ขอให้รักษากันไว้ให้ เนิ่นนานยาวนานโดยอาศัยในเรื่องของความเข้าใจ ส่วนใครนะคะที่กำลังเจอความทุกข์อยู่ในเรื่องของความรักนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการที่จะช่วยคุณตัดสินใจนะคะ ให้ไปในทิศทางที่จะเป็นผลดีกับตัวคุณเองนะคะ การทายนะคะเป็นการทายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะแม่นยำหรือไม่แม่นยำนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ชาวราศีเมษนะคะ ได้รับประโยชน์สูงสุดจากการเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ โอเค หมอมุ้ยนะคะ จะเป็นตัวแทนในเรื่องของการเลือกไพ่ให้นะ ใบแรกนะคะ เจ็ดดาบ Empress The Moon Hangman แปดไม้ หนึ่งดาบ สามไม้ สี่ถ้วย เด็กไม้ ห้าดาบ คิงดาบ เมจิเชียนค่ะ ภาพมันเอียงๆเนาะ เดี๋ยวนะ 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 พอดี เอ่อ แสงนะคะ วันนี้จะใช้ แสงที่ ครึมครึมมืดมืดนิดนึง เดี๋ยวหมอมุ้ยขอดูไพ่ก่อน โอเคค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ หลายๆท่านนะคะกำลังคิดที่อยากจะชิ่งอะไรอยู่หรือเปล่านะคะ ใครที่มีลับลมคมในหรือใครที่กำลังทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ บางท่านบางรายคิดในใจว่าเฮ้ยฉันไม่เอาละ ฉันจะหนีละ ฉัน ฉัน ฉันไม่อยากที่จะรับภาระไม่อยากที่จะรับผิดชอบอะไรนะ มันจะมีสถานการณ์แบบนี้เข้ามานะ หรือใครที่กำลัง เขาเรียกว่าอะไรอะเจอความรักนะคะที่ ไม่ถูกต้องนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณกำลังจะหนีปัญหา หรือให้ระมัดระวังโดนหนีปัญหา รวมถึงถ้าใครมีเกณฑ์ที่ ตั้งครรภ์โดยที่ไม่ได้วางแผนมาก่อนนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะว่าเขาคนนั้นนะคะจะไม่รับผิดชอบ หรือคุณอาจจะเจอเรื่องที่ทำให้คุณอึดอัดใจถึงขั้นที่จะ มีคำพูดรุนแรงนะคะ พูดแรงไปนะคะ เขาคนนั้นนะคะก็ไม่คิดที่จะรับผิดชอบอะไร เพราะว่าจิตใต้สำนึกของเขาไม่มีนั่นเองนะ ให้ระมัดระวังที่จะเจอเหตุการณ์แบบนี้หลอกให้รักแล้วก็จากไป หรือไม่ทันที่จะได้รักกันเลย แต่มันดันเกิดความสัมพันธ์ที่รวดเร็วฉับไว เข้ามา จนทำให้มีปัญหาตามมาในเรื่องของการมีบุตร หลายๆคู่หลายๆท่านนะคะ ยังมีการคาราคาซังอยู่นะ มีโอกาสนะคะที่จะมีการมีบุตร แต่คุณก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรมีคู่อยู่เคียงข้างในเรื่องของการช่วยเลี้ยงดูน้องหรือช่วยแก้ปัญหากันไป หลายๆคนหลายๆท่านนะคะ ตอนนี้บอกเลยว่ามีโอกาสเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เพราะคุณรู้สึกว่ามีคู่แล้วก็ไม่เห็นจะดี สู้ที่จะปลูกฝังบอกว่าเฮ้ยพ่อของหนูเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วหรือตายจากโลกนี้ไปแล้วนะคะ ยอมที่จะเลี้ยงลูกอยู่คนเดียว เหนื่อยหน่อยเครียดหน่อยแต่ก็ยังดีกว่า มีคนที่ทำให้คุณทุกข์หรือไม่สบายใจอยู่ข้างๆกันตลอดไปอะไรเงี้ย เรียกง่ายๆว่าคุณคิดที่จะตัดสินใจแบบหักดิบเลยนะ เหมือนกับว่า คุณ ให้ความเชื่อเกี่ยวกับตัวเองว่าคุณสามารถที่จะประคับประคองชีวิตของคุณได้ดีโดยที่ไม่ต้องมีคนคนนี้อยู่ในชีวิต เออ มันเป็นอะไรที่เหมือนกับเหตุการณ์ที่มันแย่เหตุการณ์ที่มันเลวร้ายนะคะ แต่หมอมุ้ยก็มองว่าก็เป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ไม่ต้องปล่อยให้มีอะไรมาค้างๆคาราคาซังกับคนแบบนี้อีกก็ถือว่าดีไปอีกแบบ อืม นะ เพราะว่า นะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นนะถ้าคุณแบบว่ายังคาราคาซังคุณไม่เด็ดขาดคุณไม่เด็ดเดี่ยวนะคะบอกเลยว่าคุณอาจจะต้องทุกข์ไปตลอดชีวิตกับคนที่นิสัยแบบนี้นะคะสู้ที่ว่าเฮ้ย ไปเริ่มต้นใหม่นะคะเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของเราไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของคนรักก็ได้เริ่มต้นใหม่กับครอบครัวที่เขาหวังดีปรารถนาดีต่อคุณนะคะคุณอาจที่จะไม่ต้องทนอยู่กับความทุกข์แบบนี้อืม คนโสดหลายๆคนนะคะตอนนี้มีคนเข้ามาคุยนะแต่คุณอาจจะรู้สึกว่าอาจจะเป็นการคุยแล้วคุยไปคุยมามันเหมือนกับว่าเฮ้ยคำพูดมันเริ่มที่จะฟังไม่เข้าหูละฟังไม่ลื่นหูละหรือว่าคำพูดแล้วก็การใช้ชีวิตเนี่ยคนละแบบคนละอย่างเลยนะคะยิ่งคุยก็ยิ่งเหนื่อยยิ่งคุยยิ่งเครียดคุณรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าแบบนี้มันเหมือนกับว่าไม่ใช่การเริ่มต้นความรักแล้วนะมันเหมือนกับการพูดจาการที่ไม่ค่อยที่จะรักษาน้ำใจหรือพูดโดยที่ไม่นึกถึงใจกันเลยนะคะคนโสดมีเกณฑ์ที่จะเจอคนปากไม่ดีคนปากร้ายเข้ามาเออนะพูดง่ายๆพูดตรงๆเลยนะคะแต่ถามว่าใครนะคะที่ไปอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปแอบชอบเขาไปแอบรักเขานะคะคุณก็ยังไม่ สมหวังนะจ๊ะ นะคะ มีเกณฑ์ขึ้นคานเลยอ่ะคนโสดนะคะชาวราศีเมษนะคะมันเหมือนกับว่าความคิดทัศนคติหรืออะไรหลายสิ่งหลายอย่างของคุณเนี่ยนะคะต่อให้ได้เจอคนที่คุณรู้สึกว่าใช่แต่ว่าในเรื่องของนิสัยใจคอของคุณไม่ได้บอกว่าคุณนิสัยไม่ดีนะแต่ลึกๆแล้วบางทีบางครั้งคุณก็สุดขั้วสุดโต่งในบางเรื่องบางราวที่คนอื่นเขาไม่เป็นกันเหมือนกันอาจจะต้องปรับตรงนี้ปรับจุดนี้นิดนึงนะคะถึงจะทำให้คุณเนี่ยมีคนที่พร้อมที่อยากจะดูแลหรือมีคนที่เข้าใจเข้ามาในชีวิตนะคะปรับปรับนิดนึงนะคะหรือถ้าคุณคิดในใจว่าฉันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปรับเพื่อใครหรือยังไม่พร้อมที่จะอยู่อะไรยังไงกับใครนะคะก็แนะนำว่า หัดนั่งสมาธิหรือไปบวชนะคะก็จะทำให้คุณสงบจิตสงบใจได้มากขึ้นอ่ะหมอมุ้ยไม่ได้ว่านะแต่คือขออ่านตามไพ่นะคะ ใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้มันเหมือนกับว่าความคิดเห็นหรืออะไรหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันมันไม่ค่อยที่จะตรงกันไม่ค่อยที่จะลงรอยกันนะคะคนหนึ่งนะคะคิดแบบนี้อยากจะทำแบบนี้แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมองว่าไม่เห็นด้วยจนเกิดทำให้เป็นสถานการณ์ของความเซ็งเข้ามานะคะดังนั้นความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่มันอาจจะเป็นในลักษณะของการทะเลาะกันการเหวี่ยงกันโดยที่แบบว่าไม่ค่อยมีเหตุมีผลกันสักเท่าไหร่นะนะคะผ่านทำให้ที่คุณคิดว่าเฮ้ยการที่คนรักไม่เห็นจะมาเอาใจไม่เห็นจะเอามาพูดคุยเลยเฮ้ย เขากำลังนะคะคิดที่จะไปจากเราหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นในลักษณะของการคิดไปต่างๆนานาแต่หมอมุ้ยมองว่าปัญหาของคุณรักคนรักนะตอนนี้มันขึ้นมาว่าไม่มีใครยอมใครแล้วต่างฝ่ายก็ต่างไม่มีเหตุผลกันทั้งคู่อะค่ะนะคะก็ระมัดระวังนะคะจะทำให้กลายเป็นความสัมพันธ์นะคะที่อาจจะ ไปต่อกันได้ยากในเรื่องของความคิดแล้วก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับคำพูดด้วยนะหลายๆคนนะคะคิดที่อยากที่จะแบบเอ้ยอยู่กันมานานแล้วเนาะกับคนรักนะคะก็คิดที่อยากจะมีบุตรนะคะคิดที่อยากที่จะมีใครสักคนมาอยู่เป็นเพื่อนเพราะก็ไม่รู้ว่าคนรักของคุณเนี่ยจะอยู่กับคุณได้นานแค่ไหนนะคะก็อาจจะเป็นเสี้ยวหนึ่งความคิดของชาวราศีเมษเข้ามาเหมือนกันนะคะในเมื่อคนรักไม่มีเวลาให้คุณไม่สนใจไม่ใส่ใจฉันน่ะฉันก็คิดที่อยากที่จะมีลูกเพื่อที่จะเป็นเพื่อนกันในอนาคตยามแก่เฒ่าอะไรแบบนี้คุณก็สามารถที่จะคิดได้หมดเนาะ ใครที่กำลังเจอในสภาวะที่คลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะมันเหมือนกับว่าคุณปวดหัวมากเลยทุกๆวันเนี่ยคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแต่ปัญหามีแต่เรื่องการทะเลาะเบาะแว้งมีแต่เรื่องอารมณ์โกรธอารมณ์หึงหวงอารมณ์เอาชนะอะไรกันเข้ามานะคะรวมในเรื่องของอารมณ์แล้วก็ในเรื่องของคำพูดด้วยที่มันไม่มีใครยอมใครจนสุดท้ายนะคะคุณตัดสินใจไม่ได้นะคะไม่รู้จะไปซ้ายหรือจะไปขวาทีทะเลาะกันเถียงกันแบบนี้ไม่จบไม่สิ้นสักทีถึงขั้นที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะยุติอยากจะพักอยากจะหยุดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะถึงจะมีแผนหรือมีอะไรที่วางหรือแผนที่คิดที่จะทำร่วมกันอยู่แล้วนะคะแต่คุณคิดว่าในเมื่อความสัมพันธ์ของความรักเนี่ยมันไปต่อกันไม่ได้นะคะสิ่งที่คิดที่วางแผนกันไว้ก็มีโอกาสที่จะล้มเลิกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แนะนำว่าควรที่จะหยุดควรที่จะล้มเลิกดีกว่านะคะเพราะว่าต่อให้คุณหยุดในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วคุณก็จะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นเพื่อนกันได้นะทำธุรกิจกันต่อได้นะบอกเลยว่าอยากจะให้หยุดค่ะเพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะก็จะมีแต่เรื่องกวนใจเรื่องปวดหัวเข้ามาแล้วถ้าวันใดวันหนึ่งคนใดคนหนึ่งมีคนใหม่เข้ามาพูดคุยก็จะกลายเป็นปัญหาใหญ่หลวงมากกว่านี้นะจะมีแต่เรื่องเครียดจะมีแต่ปัญหาจุกจุกจิกจิกเข้ามาทำให้คุณแทบไม่มีเวลาได้พักผ่อนสมองเลยนะคะบอกเลยว่าถ้าจะหยุดตรงนี้หรือจะหยุดทุกสิ่งทุกอย่างอยากจะให้หยุดเลยนะคะไม่ต้องหลงเหลือในเรื่องของการที่มีอะไรทำร่วมกันนะคะเว้นแต่ว่าอ่ะก็อาจจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้แต่มองแล้วก็น่าจะยากนะเพราะว่าถ้าคุณและเขาเนี่ยนะคะจบกันไม่สวยเนี่ยบอกเลยว่า มันก็จะมีคำพูดทิ้งท้ายที่ทำให้ต่างฝ่ายต่างคนต้องเจ็บใจกันแหละ จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะคุยอยากจะเคลียร์อะไรให้จบให้สิ้นนะ แต่มันก็ดันเจออะไรที่รู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยหนีปัญหาจนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเบื่อกับคนที่ไม่มีความรับผิดชอบนะคะ ดังนั้นอะไรที่ปิดจบอะไรที่เลิกราอะไรที่มันคาราคาซังเคลียร์ให้จบอย่าให้ค้างคานะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นคนคนนี้เนี่ยเขาก็จะไม่กลับมาเคลียร์คุณแล้วนะคะ ข้อเสียของเขาคือเป็นคนชอบหนีปัญหานั่นเอง นะแต่หมอมุ้ยมองว่าคุณก็เหมือนว่ารู้แล้วแหละคุณชินแหละเพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะคุณก็ไม่เลือกที่จะจบนะคะคุณคิดว่าเฮ้ยคุณก็ไม่อยากที่จะแคร์อะไรต่อไปแล้วเพราะว่ามองไว้แล้วว่าคนคนนี้พึ่งไม่ได้นะคะยิ่งอยู่ก็จะยิ่งมีแต่ทำให้เราทุกข์หนักนะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็เหมือนกับว่าไม่มีความรับผิดชอบอะไรนะคะการที่จะให้เขารับผิดชอบตัวเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่แล้วนะแล้วถ้าจะให้มารับผิดชอบตัวเราและครอบครัวของเราในอนาคตบอกเลยว่าเฮ้ยมันมันแลไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะดังนั้นก็ขอให้ คุณนะคะเด็ดเดี่ยว หยุดคือหยุดจบคือจบนะคะแล้วก็จะทำให้คุณสามารถที่จะไปเริ่มต้นกับใครใหม่ได้ในอนาคตเนาะนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษทุกท่านนะคะฝากด้วยนะคะฝากกดติดตามช่อง Mormui Tarot นะคะฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ